You make me feel so.
ไปดูลิงร้องไง ร้องไงทำท่าไง
ไหนทำท่าพ่อเราลิงทำท่าไง
กลัวลิงไหม ไม่กลัว
ใช่เลย จะไป
แล้วลิง
ถ้าไปเจอลิงจะทำยังไง
แล้วลิงแล้วลิงทำท่าไงลิงอะ
ไปเจอลิงจะทำท่าไง
ลิงร้องไงลิงร้องไง
ไหนบอกไม่กลัวลิง ไหนอะบอกไม่กลัวลิงอะไหน
ลิงมันก็กินถั่ว กินถั่วก็ไหมเนี่ยคอยไล่มัน
เออ
เนี่ยเนี่ยมันกลัวไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
เอาส่วนมา
เอาถั่วให้มันเอาถั่วให้มัน
ไอ้ไอ้ลูกยืมไม่ได้
เอาถั่วให้มัน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาจับถั่วให้มันดิ อย่ามาจับไม้
เอาเอาให้
อ่ะเอาถั่วให้มันแล้วเอาถั่วให้มัน
ให้ ให้ถั่วลิง
ทำไมจับไม้มาทำไมอ่ะ กันดูมาจับไม้
เฮ้ย ไอ้ หมวกกันน็อกรถไปยังไม่ขึ้นเลย
ขึ้นรถบอกแล้ว อ่ะก็เอากินถั่วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม นี่ให้ตัวน้อยเนี่ย
พ่อหนูก็ไม่หวานสักที
เดี๋ยวถ่ายถ่ายเดี๋ยว
เห็นไหมมันคอยถั่วเนี่ย มันจะเอาถั่วหนูเนี่ยหนูก็ให้ถั่วมันเร็ว
ไหนทำท่าลิงดิ ทำท่าลิงดิทำท่าลิงให้มันดูดิไหน ก่อน ลิงให้มันดูดิ
ไหนลิงเจ๊กแจ๊กไงลิงเจ๊กแจ๊กอะ
ทำท่าลิงให้มันดูดิ
ไหนลิงเจ๊กแจ๊กอะ
โอ้ยไอ้ดื้อ
ตายแล้ว
บอกแล้ว ไหนบอกไม่กลัว ไหนทำท่าลิงให้มันดูดิ
ไหนลิงเจ๊กแจ๊กไง
ทำท่าไง
อาหารมากินเหรอแห้ง
กินแต่มันเก็บไป
ค่ะ